เดี๋ยวตอนนี้ป้าบาสจะ test ให้ดูนะครับ ว่ามันขึ้นเนินชันๆได้ นี่เนินชันๆเนี่ยฮะ สบายสบายนะครับ โอ้โห แรงเหลือๆ โอ้ เป็นไง ขึ้นชิวเลยมะ แรงดีป่ะ ใช่ คันนี้ 800 วัตต์นะครับ อ่ะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ป้าบาสจะมา ทดลองขับรถไฟฟ้าที่เราซื้อมาใหม่นะครับ รถคันนี้ซื้อมาจุดประสงค์ก็คือ ไปรับน้องบีมที่โรงเรียน เวลาฝนตกบ้านป้าบาสกับโรงเรียนน้องบีมเนี่ยไม่ไกลกันมาก แล้วรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าชาร์จแบตนะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันนี่
แล้วเข้ามา
4 ล้อนะครับ4 ล้อ ว้าว
จากประเทศจีนใช่ไหม
ชาร์จแบตเต็มเนี่ยวิ่งได้ประมาณ 40 กิโล ความเร็ว 35 ก็คือเดินหน้าถอยหลังได้มีเบรกอ่ะแม่บีลองเดินหน้าดู ไปวนรอบนึงไปวนรอบนึง <laughs> บีมนั่ง ขี่ไปตลาดสบายเลยอะไม่ต้องเติมน้ำมัน กลางวันแดดร้อนๆขี่ออกไปตลาด ไม่ร้อนนะครับมา นี่ feel เหมือนไปโรงแรมอะ <laughs> แล้วมีรถมารับอะ เดี๋ยวแม่บีเบรกครับ โชว์ถอยหลังถอยหลังว่ามันถอยหลังได้ด้วย ถอยหลัง ถอยหลังจะมีเสียง คันนี้เปิดไฟเลี้ยว เห็นไหมมีไฟเลี้ยวด้วย ภายนอกรถก็ประมาณนี้นะครับ นี่มีตะกร้าหน้า มีตะกร้าหลัง แล้วใต้เบาะเนี่ยเปิดมาใส่ของได้อีก นี่พวงมาลัยก็เป็นแบบนี้บิดเอานะบิดเอา
ใช่บิดเหมือนมอไซค์อ่ะ
น้องบีมเขาอยากขี่แต่ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ มีแม่บีนั่งประคองอยู่ด้วย ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เดี๋ยวเราจะมารับปลานะครับ
<laughs> เดี๋ยวป้าจะออกไปตลาดไปขับรถ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูบรรยากาศ โอเคไปเลยครับแม่บี
ผู้โดยสารพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมไหมครับบีม
ครับ
พร้อมซิ่งไปเลย
ซิ่งไปเลยซิ่งไปเลย
วันนี้เราจะไปส่งพวกคุณที่โรงแรมนะครับ
<laughs>
<laughs> แม่บิมเป็นพนักงานเราจะไปส่ง
ไปไป นี่เป็นบรรยากาศหมู่บ้านของเราครับ โอ้โห ลมพัดเย็นสบาย เป็นไงสบายไหมบีมโอ้บีมรู้ว่าออกจากบ้านปั๊บต้องใส่แมสนะครับ ไปเลยไปเลย ลมเย็นลมเย็นลมเย็น สบายไหมบีม สบายอะชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ชอบเยอะ
ป๊า
นั่งสบายดีไง
ป๊า
แม่บีขับคล่องแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากที่ซ้อมขับมา1 วัน ไปขับให้ดีขับให้ดีพนักงาน ผมอยู่ชั้น3นะครับห้องเบอร์15ไปเลยไปส่งเลยครับ พอดีเราเพิ่งเช็คอินเข้าโรงแรมนะครับบีม
ผมอยู่ห้อง4จุดชั้น200
โรงแรมกับที่จอดรถของเราห่างกันประมาณ
ไป
20 กิโลนะครับ
ใช่ใช่ <laughs> นี่ฝนจะตกไหมเนี่ยตอนนี้เราออกมานอกหมู่บ้านแล้วครับโอ้โห
โอ้มาดูคนวิ่งออกกำลังกายครับ
บรรยากาศ ดีครับบรรยากาศดี อ้าว
แต่เราจะจอดชมวิวกัน
ชมวิวชมวิวนะครับชมวิวมาตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าหมู่บ้านนะครับเราชมวิวก่อนครับ รถเรามีรีโมทด้วยนะ
นี่มีสัญญาณการขโมยนะครับ
ไหนไหนลองดิลองดิ
นี่ล็อกแล้วนะสัญญาณ
ล็อกไปเขย่าให้บีมไปเขย่าให้บีมไปเขย่าเลย
ถ้าใครมาเข็นรถเราไป
นี่ล็อกรถแล้วเหมือนรถยนต์เลย บีมเขย่าแรงๆอะไรไง เห็นป่ะ เอาสมมุติรถแบบนี้มีหลายคันเราจะทำไงให้รู้ว่ารถเรา
เขาจะมี
กดเรียกได้ไหม
กดเรียกให้ดู
ลองดิลองดิ เราก็จะรู้ว่ารถเราคันไหนนี่ฝนจะตกไหมเนี่ยถ้าเราไปตลาด ฮะ ไปเราไปกันต่อเลยครับขึ้นรถ
ตกก็แค่เปียก
<laughs>
เปิดไฟเลี้ยวครับเราต้อง
เปิดไฟเลี้ยวด้วยเปิดไฟเลี้ยวด้วยไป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  go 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 เดี๋ยวเป็นวิวแล้วครับวิวข้างทางระหว่างหมู่บ้านเรา ไปเลยไปเลย เดี๋ยวตอนนี้ป้าบาสจะ test ให้ดูนะครับว่ามันขึ้นเนินชันๆได้ นี่เนินชันๆเนี่ยฮะ สบายสบายนะครับโอ้โหแรงเหลือๆ โอ้เป็นไงขึ้นชิวเลยมะ แรงดีป่ะ ใช่คันนี้800วัตต์นะครับ800วัตต์ ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันจะมีกระตุกอืดๆนะ ฮะ แม่บีไปอีกรอบหนึ่ง โอ้รถคันนี้สุดยอดจริงๆครับ เรา test กันให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ระบบความแรงของรถคันนี้นะครับ800วัตต์ขึ้นเนินชันโอ้โห สบายสบายนี่ยังไม่ได้ปรับโหมดขึ้นทางชันเลยนะ นี่ยังไม่ได้ปรับโหมดเลยนะความจริงมันปรับโหมดได้เนี่ย โยกอันเนี้ยลงมาคือขึ้นสะพานเกือกม้าสูงสูงชันๆได้เลย
ป๊าป๊าขึ้นมาเดี๋ยว
อ่ะ
ตรงกลาง
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านของเราแล้วนะครับนี่เห็นไหมเห็นไฟหน้ามะสว่างจ้านี่อีกอย่างหนึ่งที่ลืม present ใบปัดน้ำฝนมีด้วยนะครับ
บัตรน้ำฝนได้นะครับ
ใช่
ป๊าป๊าแล้วก็เป็น รถรักธรรมชาติด้วย
ใช่เป็นรถไฟฟ้าครับไม่สร้างมลภาวะอันเป็นพิษนะครับ ก็สำหรับรถคันนี้ราคา 39,000 นะ800 วัตต์รับน้ำหนักได้300 กิโล โอเคสำหรับคลิปนี้ปาบาทแม่บีน้องบีมก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.